กลับมาอีกรอบนึงนะคะ คุณดาวคะกลับมาอีกรอบนึงค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันอยู่คะเรากำลังมากินขนมหวานร้านนี้นะคะขนมหวานมาก
มันจะกินข้าวแล้วก็มากินหวาน
ใช่ค่ะ กินข้าวไม่กินหวานเนี่ยจะสันดานไพร่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยที่เราสั่งไว้เป็นกล้วยบวชชีนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู คิดก่อนนะยังต้องถ่ายวิดีโอแบบกินให้ดูอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวโบจ่ายเดี๋ยวโบจ่ายแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอขอกินก่อนได้ไหม
กินก่อนได้ไหม เออขอกินก่อนได้ไหม
ไม่ลุกหนีไปไหนหรอกกินก่อนได้ปะอืมลอดช่องจ้ะลอดช่องเฉยๆนะไม่มีลอดช่องต่อแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
หรือว่ามีดคนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
ดูหน้าคนคนเล็กน้อยหน้าตาแบบว่าจะถ่ายกูทำไมอะไรอย่างงี้
เปล่ามามันจะแกง
มากินอีกคำนะคะคำนี้กินแล้วจะคิดถึง
อืมอร่อย
คนบางคนที่เขาอยากกินอยู่เหมือนกัน
นี่อร่อยมากเลยกินดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หอมหวานชื่นใจมันชมอยู่
เฮ้ยเอาเอาช้อนนี้แล้วกันนะ
อืมเอาเลยไม่ถือไม่ถือกินไปเถอะ
อันนี้นางบอกว่าเดี๋ยวนะจ๊ะ
อร่อยหอมชื่นใจ
อันนี้นะคะคำนี้นะคะนางบอกว่าอ่ะให้ดูนิดนึงนางบอกว่าอันนี้จะอร่อยหวานชื่นใจจริงป่ะวะ
เป็นไงล่ะอร่อยเปล่าไม่อร่อย <laughs> อร่อยดี
เดี๋ยวต้องกินก่อนกินอย่างมีมารยาทก่อนเดี๋ยวคนขายมันจะเคลี้ยงหัวเราว่าเราเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินดีบ๊ายบาย